สวัสดีค่ะ หมอ Nida นะคะ และขณะนี้เรากำลังอยู่ใน Laser Garden ที่ Nida Esth' Medical Center ค่ะ จากประสบการณ์ในการรักษาฝ้ากว่า 20 ปี ในคนไข้หลายพันรายนะคะ หมอได้ค้นพบเทคนิคในการรักษาฝ้าจากระดับเซลล์ที่มีชื่อว่า GF Cellular Program นะคะ และได้พิสูจน์ผลลัพธ์มาแล้วในคนไข้หลายร้อยรายค่ะ GF Cellular ประกอบไปด้วย 2 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเป็นการใช้ Pressure Wave ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วย Special Focus Lens เข้าไปย่อยสลายเมลานินส่วนเกินอันเป็นสาเหตุของฝ้า ให้กลายเป็นละอองอนุภาคขนาดเล็ก ซึ่งจะถูกขจัดออกไปด้วยกระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติค่ะ ส่วนขั้นตอนที่2เนี่ยจะเป็นการใช้ Frozen Growth Factor ที่ถูกเก็บในอุณหภูมิ 0-2 องศาเซลเซียส เพื่อซ่อมแซมผิวจากระดับเซลล์ด้วยโปรตีนชีวภาพหรือว่า Growth Factor เพื่อให้เซลล์ผิวแข็งแรงและป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ เรียกว่าครบทุกขั้นตอนทั้งขจัดฝ้าเก่า และยับยั้งฝ้าใหม่เลยค่ะ และต้องขอขอบคุณเทคโนโลยีทางการแพทย์เหล่านี้นะคะ ที่ช่วยให้หมอทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ